ครับ ส่งงานเช้านี้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ มือสอง Honda ตัวแท้ก้านแท้ UMK นะครับ ตัวนี้ส่งไปอำเภอฝางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลูกค้าสั่งโอนเงินก่อนนะครับ ตัวนี้จะแถมอุปกรณ์ตัดครบชุดนะครับ ใบมีดสายสะพายชุดประแจเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองตัวแท้นะครับ จะมีเลขสแตมป์ข้างเครื่องนะครับ แล้วก็นะฮะเป็นก้านแท้ UMK นะครับ ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ แล้วก็โอนเงินก่อนนะครับ อย่างสวยนะครับ ตัวนี้ส่งให้คุณสำอางมีธรรมนะครับ ไปจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางนะครับ จะทำการจัดส่งวันนี้นะครับ เอาลองสตาร์ทเครื่องดู ในการขนส่งเหมือนทุกครั้งนะครับ ทางเราจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าต้องไปหาใส่เองข้างหน้านะครับนะฮะก็ลองเร่งดู ไม่มีควันเลยนะครับก็เอาละปิดสวิตช์แล้วลองสตาร์ทอีกที สตาร์ทง่ายๆ ชิวๆนะครับ ลูกค้ารอรับสินค้าได้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจมือสองนะครับ Honda พร้อมใช้งานนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางได้นะครับ กดติดตามทางร้านได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้งแฟนเพจ Facebook และ YouTube TikTok ร้านตู่บริการเชียงใหม่นะครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับ